ทีนี้เรามาดูเราจะเข้ามาสู่ตลาดนี้ได้ยังไง เราจะเข้ามาสู่ธุรกิจ Easy Win ได้ยังไง หรือเราจะเข้ามาทำโปรเจกต์ Easy Win เนี่ยได้ยังไง นะเข้ามาง่ายมากเพื่อนนะเข้ามาง่ายมาก แล้วโดยเฉพาะตอนนี้บริษัทมีในเรื่องของการสนับสนุนเข้ามาด้วยนะท่านลองดูนะลอง สมมติว่าเราจะเข้าสู่นะโปรเจกต์ Easy Win แล้ว เราจะเริ่มต้นตรงไหนนะอันดับแรกเลยนะท่านก็ต้องลงทะเบียนนะท่านต้องลงทะเบียนนะลงทะเบียนนี้มาจากไหน ก็คนที่แนะนำท่านละครับเขาก็จะส่งลิงก์มาให้ท่าน ท่านก็กดเข้าไปปุ๊บท่านก็ลงทะเบียนนะข้อมูลขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็บันทึกมาแล้วท่านก็ได้รหัสครับ เนี่ยแค่นี้ลงทะเบียนจบแล้ว ง่ายมาก กดจิ้มในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะท่านก็กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ตั้ง user ตั้ง password นะแล้วท่านก็เข้าสู่ระบบนะใส่บัญชีเลขที่บัญชีธนาคารของท่านเอง ใส่ที่อยู่ของท่านเอง นะเวลามีค่าคอมมิชชั่นบริษัทก็จะได้โอนเข้าไปในบัญชีของท่านแบบนี้นะครับ นี่คือการเริ่มต้น นะหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้ว เราจะเป็นนักเขาเรียกว่าเป็นนักการตลาดที่สมบูรณ์แบบได้ยังไง นะคือเรามีสิทธิ์ที่จะรับรายได้เนี่ยเราต้องทำอะไร นะหลังจากที่เราลงทะเบียนมาแล้วหนึ่งครับเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราคือตลาดกลาง เราคือเป็นผู้อะไรครับ นะจำหน่ายคูปองใช่ไหมนะจำหน่ายคูปองแต่นั้นเราเข้ามาเราก็ต้องทำอะไรครับ เราก็ต้องมาซื้อคูปอง นะซื้อคูปอง ซึ่งคูปองอยู่ที่มูลค่าเท่าไหร่ครับ 499 นี่ครับ 499 เวลาท่านซื้อคูปอง 499 สมมติว่าท่านซื้อด้วยเงินสด วิธีการซื้อก็ง่ายมาก ท่านก็แค่โอนเงินเข้าไปที่บริษัทแล้วก็แนบสลิปเข้าไปในระบบครับ ในเมนูนั้นนะมันจะมีในเรื่องของการ แจ้งการชำระเงิน ท่านก็กดเข้าไป ท่านก็ใส่ข้อมูลแล้วก็แนบสลิปเข้าไป ง่ายๆทุกท่าน easy easy นะ เมื่อโอนเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวบริษัทเขาก็ตรวจสอบแล้วก็เขาจะอนุมัติ ก็ท่านก็เป็นนักธุรกิจที่สมบูรณ์นะเป็นนักการตลาดที่สมบูรณ์พร้อมที่จะรับรายได้หรือว่ารับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับนี่คือช่องทางที่ 1 แต่ช่องทางที่2นะฮะที่ถือว่าโอ้มันสุดยอดมากมันว้าวมากเลยทุกท่านนะมันเหมาะสำหรับ <laughs> ท่านใดที่ไม่ค่อยมีงบประมาณนะท่านใดที่ไม่ค่อยมีงบประมาณ มันเหมาะมากๆนะบริษัทจะมีในเรื่องของการสนับสนุนนะก็คือคูปองนี่แหละนะเราเรียกว่าการสนับสนุนค่าแรกเข้า นะการสนับสนุนค่าแรกเข้าคืออย่างไร นะ ปกติแล้วเราจะต้องซื้อคูปอง 499 ครับ แต่ตอนนี้มีถ้าเราจะขอรับการสนับสนุนครับนะ เราโอน ซื้อคูปองเอง 200 บาท นะอันนี้คือนี้นะถ้าเราจะรับการสนับสนุน 499 นะครับเราซื้อคูปองเอง 200 บาทครับ นะ200 บาท เสร็จแล้วบริษัทครับจะสนับสนุนคูปองมาให้ท่านอีก 299 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับการสนับสนุนคูปองเท่าไหร่ครับ 499 เห็นไหม 499 นะจริงๆแล้วเนี่ยเราโอนเงินไป 200 แล้วพอเราได้คูปอง 499 เนี่ยท่านก็ไปซื้อสินค้าครับ ถามว่าเงิน 200 บาทเราเอาไปทำอะไร ก็ไปซื้อสินค้าไง เอาไปแลกเป็นสินค้าไง แต่นั้น 200 บาทไปไหน เราอยากจะใช้สินค้าอะไรล่ะในแพ็กเกจ 499 เราก็ไปแลกเอามาเลยครับ เห็นไหมครับแต่นั้นถ้าเกิดเราดูจริงๆแล้วเรา ซื้อคูปอง 200 แต่เราได้สินค้าเท่าไหร่ครับ 499 ใช่หรือไม่ เนี่ยเราโอนตังไป 200 แต่เราซื้อสินค้าได้เท่าไหร่499 อยากจะซื้ออะไรก็ตามใจท่านเลยนะอยู่ในแพลตฟอร์มมีเยอะแยะในแพ็กเกจ 499 นะนี่คือการขอรับการสนับสนุนนะครับค่าแรกเข้า นะคือเราต้องโอนเงินไป 200 เสร็จแล้วบริษัทสนับสนุนให้เราอีก 299 รวมแล้วเป็น 499 นะแต่การสนับสนุนนะมันก็ต้องมีการ สร้างองค์กรกันนิดนึงนะบริษัทจะได้มั่นใจว่าอ๋อเรากำลังที่จะลงทุนสร้างธุรกิจด้วยตัวของเราเองนะวิธีการนะก็ง่ายๆครับทุกท่านนะท่านดูภาพโครงสร้างนี้นะครับสมมติว่านาย A นะนาย A ขอรับการสนับสนุน นะขอรับการสนับสนุน 299 บาท นะนาย A โอนไปเลย 200 แล้วบริษัทสนับสนุน 299 นาย A ก็ไปนะ บอกต่อโอกาสในเรื่องของ Easy Win Project ให้กับนาย 1 ให้กับนาย 2 ให้กับนาย 3 ให้กับนาย 4 แบบนี้นะครับ ดังนั้นใน 1 ใน 2 ใน 3 ใน 4 ถ้าเขาเข้ามาขอรับทุนเหมือนกับเรา เขาก็ต้องโอนค่าคูปองคนละ 200 ถูกไหมฮะ200 แล้วบริษัทก็สนับสนุนให้เท่าไหร่ครับ 299 นั่นหมายความว่าถ้าเราทำโครงสร้างนี้นะครับเนี่ยแค่เนี้ยชั้นเดียวเนี่ย นะถ้าเราทำเสร็จนะดูนะครับว่าแต่ละคนจะได้อะไรนาย A นะฮะจะได้รับคูปอง 499 นาย 1 นาย 2 นาย 3 และนาย 4 ก็ได้รับคูปองคนละ 499 แค่นี้เองทุกท่าน ดังนั้นจริงๆแล้วคนละเท่าไหร่ครับซื้อคูปอง 200 แต่ได้สนับสนุนมาอีก 299 แล้วเอา 499 ไปทำอะไรครับ ก็ไปแลกสินค้าอยากใช้อะไรก็ไปใช้นะ แต่จริงมันไม่จบแค่นี้มันจะมีในเรื่องของผังโครงสร้างรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนอกจากคูปอง นะนาย A เนี่ยแทนที่จะได้เฉพาะคูปองนะ499นาย A ยังได้โครงสร้างรายได้โครงสร้างจากตรงนี้ด้วยครับ นะนาย A ยังได้โครงสร้างตรงนี้ด้วยนะค่าแนะนำหรือว่าค่าส่งต่อให้กับนาย 1นาย 2นาย 3นาย 4คนละ 100เนี่ยนาย A ได้400 บาท ท่านดูนะนาย A ได้400 บาทแล้วนะ นอกจาก400 บาทจากการส่งต่อระบบแล้ว4คนนี้อยู่ชั้นที่1ของนาย A ด้วย ซึ่งชั้นที่1ของนาย A เนี่ยนะ คนละ5 บาทนั่นก็คือ20 บาท ท่านดูนะครับภาพนี้ภาพเดียวเนี่ยทุกท่าน ภาพนี้ภาพเดียว นะ สรุปแล้วทุกคนได้คูปองเหมือนกันไหม ได้เหมือนกัน แต่นาย A ครับเป็นคน ส่งต่อระบบให้กับนาย1 2 3 4นาย A ค่าได้ค่าคอมมิชชั่นจากการส่งต่อระบบอีกคนละ100กลายเป็นว่านาย A ได้ค่าคอมมิชชั่นมา400ได้ค่าบริหารชั้นที่1อีก20 บาทกลายเป็นว่านาย A ได้420 บาท เห็นไหมครับ นาย A ซื้อคูปองเท่าไหร่ ใช้200ไหม200เฮ้ยโปรเจกต์นี้มันง่ายมากครับทุกท่าน เนี่ยถ้าเกิดเราจับกลุ่มกันมาทำโครงสร้างแบบนี้นะ บริษัทอนุมัติทุกวันนะทุกท่านเนี่ย บริษัทก็จะเช็คแล้วตอนเย็น 4:30 น.บริษัทก็จะดูโอเช็คโอเคอนุมัติอนุมัติอนุมัติได้ค่าคอมมิชชั่นทุกวัน นะฮะในระบบเนี่ยจะ record จะบันทึกเลยครับวันนี้ท่านได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ค่าส่งต่อระบบเท่าไหร่ค่าชั้นเท่าไหร่ในแต่ละวันเลยครับท่านเคยเข้าไปดูปะ นะหลายๆคนบอกจะเข้าไปดูได้ไงยังไม่มีเลยอ่ะ <laughs> นะถ้ายังไม่มีเราก็ต้องสร้างถูกปะนะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อนะตรงนี้คือเงื่อนไขของการเข้าขอรับการสนับสนุนใครยังไม่เข้าใจครับนะหนึ่งแต่ละคนต้องซื้อคูปองคนละ200นะแล้วก็บริษัทสมทบให้อีกคนละ299รวมแล้วก็คือทั้ง5คนจะได้คูปองคนละ499ยกเว้นนาย A ครับได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะบริษัทอนุมัติโครงสร้างทุกวันตอน 4:30 น.นะแน่นอนครับนะการที่เราขอรับการสนับสนุนเราก็ต้องขอ ส่งคืนทุนเนาะนะท่านเคยได้ยินกองทุนกู้ยืมกยศไหมนะรุ่นพี่ยืมถ้ารุ่นพี่ไม่ส่งให้รุ่นน้องจะมีไหมครับรุ่นน้องก็ไม่มีนะดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เราเห็นโปรเจกต์ที่มีโอกาสดีๆแบบนี้นะเมื่อเรารับทุนไปแล้วเราต้องส่งต่อให้กับรุ่นน้องด้วย นะดังนั้นเมื่อท่านมีค่าคอมมิชชั่นท่านดูนะครับท่านจะส่งไอ้กองทุนเนี่ยคืนเมื่อไหร่เมื่อท่านมีค่าคอมมิชชั่น ดังนั้นถ้าเกิดยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นส่งไหม ก็ยังไม่ส่งอ่ะกยศบอกว่าเมื่อท่านทำงานเห็นไหมครับท่านเรียนจบไปเมื่อไหร่เมื่อท่านทำงาน ท่านถึงค่อยส่งทยอยเข้ากองทุนตรงนี้ก็เหมือนกันเมื่อท่านมีค่าคอมมิชชั่นแล้วท่านค่อยส่งเข้ากองทุนแต่การส่งเนี่ยท่านไม่ต้องส่งเองนะบริษัทเขา จะมีระบบในการตัดค่าคอมมิชชั่นเป็นส่งเข้ากองทุนเลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการส่งคืนท่านต้องดูนะครับ เราโอน200เราขอรับการสนับสนุนเท่าไหร่ครับ299ดังนั้นเราต้องส่งกองทุนเท่าไหร่นะ299ส่งไหม ส่ง นะฮะแต่เรายังต้องสนับสนุนเข้ากองทุนอีกเท่าไหร่ครับ201 บาท 201 บาท นะสนับสนุนเข้ากองทุนอีก201 บาท ส่งเมื่อไหร่เมื่อมีค่าคอมมิชชั่น ท่านจำแค่นี้เองนะวันนี้หลายๆคนที่ยัง มีอะไรติดอยู่ในใจตัวเองนิดนึงจะลุยหรือไม่ลุยจะไปหรือไม่ไป ท่านดูการเริ่มต้นครับวันนี้ถ้าเกิดการเริ่มต้นง่ายเริ่มต้นถูกท่านจะส่งต่อคนได้ง่ายแล้วก็ส่งต่อระบบได้ถูกด้วย ถูกไหมการลงทุน200ดังนั้นถ้าเกิดเราดูจริงๆเราลงทุนเท่าไหร่ซื้อคูปองสนับสนุนเข้าไป200 บาทเองนะครับโอเคนี่คือการเริ่มต้นนี่แค่เริ่มต้นนะทุกท่านนะเริ่มต้นก็ว้าวแล้วเนาะนะครับ